สวัสดีครับทุกท่านครับ พอกับผมหำสำถังครับมื้อนี้ เพิ่งจอดรถ พอดีมายามไอ้ดุนบางแคกับท้าวตู เพิ่นว่าเพิ่นมีแนวกินแซ่บๆมาสู่กิน ครับกำลังย่างเข้าไปไปพี่น้อง ไปย่างไปเบิ่งกัน <coughs> เพิ่งเลิกงานครับ เพิ่นว่าเพิ่นมีแนวกินแซ่บๆ โอ้ อีดีตัวนี้ ย่างหมู คักเถอะวะ เด็ดเป็นเด็ด บรรยากาศหิมทงครับหลังเลิกงานพี่น้อง ไปบ้าน โอ้เห็นยังเนาะ เอาตัว
ครับผมสวัสดีครับ
เห็นยังนี่
ย่างหมูย่างหมู
โอ้โหดุนบางแคนี่วะโอ้โห
ปลา ไม่เอา
ปาด นี่แหละพี่น้อง จุ ทั้งลาบ ย่างหมูโอ้ ตาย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 บาน ดึงดึงดึงพี่น้อง
ร้อนเลย ร้อน มันมีอะไรนะใส่นะ
ฮะ
มันแก้วหมูกับแก้วอันนี้ก็
เดียวอันเดียวกันอะไรใส่รถ
รถบ่เบื่อหรอก
เอาเทใส่น้ำกันรถ
โซ่ความกันนะ โอ้ยเนาะ ดึงเป็นดึง
ของแท้ดีป่ะ
อย่ามีไม้ตัวนี้
แล้วก็ลงตลาดมาว่า
ลงตลาด
เขากำลังลงตลาด
ครับครับพี่น้อง เนาะ
400 ปีก็บ่ตายพี่น้องเลย
โอ้ ทิ้งตัวไม่ใช่ก็ทิ้งต้นน่ะ โอ้ นี่ฮ้อนสมุนยังเนี่ย
โน้ฮ้อนมันเตาฮ้อน
โอ้ ดึงดึง ย่างนี่ว่า นี่พี่น้องโอ้โห
มีเดียมมีเดียม
โอ้ คักคัก หิวข้าวกับปานนั้น มาเยี่ยมยามบ้านดุลบางแคครับพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดล่ะ
เบิ่งหมู
ยังหน้ากากมันยังนี่
หน้ากากมันพี่น้อง มื้อนี้พากินของแพง
โอ้ ใช้ชีวิตหรูข้างนอกมื้อนี้เนาะ
เออ
พวกปลาพวกไก่กินบ่เป็นแล้ว
กินบ่เป็น
27นะ บอกเช้า นั่งกินอยู่ไผ่แดงไม่มีตังค์สักบาทนะ รอเงินเดือนออก <laughs> กินเดือนออกแล้วค่อยจ่ายเขาไหม
เดือนออกได้มื้อแลงวันนี้
เงินเดือนออกมา
โอ้
เงินเดือนใหม่
เงินเดือนออกกินของแพงเลยเนาะ
1,100 800 500 1,100
คิดว่านั่น
1,100
คิดว่าเงินสิขึ้นนั่น โอ้
1,100 800 1,100
โอ้
นี่ 500
เฮ้ย มันปานนั้นดอก ตัวอาวุโสปานนั้น นี่ครับบรรยากาศพี่น้อง มีแต่พี่แต่น้องกัน อยู่ร่วมกันอยู่นี่ มีหยังก็มาสู่กันกิน เป็นไงอย่างเป็นไง การบ่
ขอพัก
สิบอกว่าเด็ดบ่เด็ด พี่น้องมากินนำเด้อ
ขอบคุณครับ หิวข้าววันนั้น
ลูกโดดนะ
ดับคาวมันคาวเด้อ หาแนวมาดับคาว โอ้โห ในการพี่น้องในการ โอ้โหมันกรอบดีว่ะ
หูเนี่ยของแพงมันก็ต้องแซ่บตัวเนาะ
การเนี่ย
ยำกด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 นั่นแหละ
การนี้การนี้
กินข้าวพี่น้อง
เอาเรื่องมันเลย ไม่บื้อ
มันก็ปะ
เนี่ยนะมา
มาตั้งนะ
จุ
ไอ้หนุ่มเมืองสุพรรณ
หนึ่ง
เดี๋ยวกับเข่าตัว
โอ้โห ก็กินเดี๋ยว ได้คนหนึ่งอ่ะ
เป่าเตาอีกคนใหม่แล้วมั้ง
อ๋อ
ไม่แล้ว ไม่เลือก
โอ้ เหงื่อแตกครับพี่น้อง บรรยากาศหิมทุ่งนาครับ อยู่บ้านของอาจารย์ดุลบางแค่มื้อนี้ มาเยี่ยมยามเพิ่น หลังจากเลิกงาน เพิ่นก็เอาหมูมาย่างสู่กินครับเนื้อมาจุ โอ้ แน่นอนน้ำเพิ่นอยู่ กินยำได้กับคักยำนั้น โอ้ได้การนี่นี่ ควรหอมหอม คัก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 เป็นคักพี่น้อง
กล้าไปเอาตังค์แก้ว
ฮะ
ของอื่น
หูอื้อ
อืม
กระดกไม่พักเลยก็อื้อดิ
เออ
หูดับเคยหูดับ
ไม่ ถึงว่าเป็นอย่างนะปุ๊บปุ๊บนะ
หูดับ
ตึ๊บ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 บ้านเฮาเอิ้นผู้อื่นเหรอ ไม่นะ น้ำก็ไม่เข้าอ่ะ เบียร์ตกหรือเปล่า
นึกกันนะ
พี่น้องสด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  สดหลับ
โอ้ยน้อง กินยังไม่ได้ขาคือเก่าเนาะ พี่น้อง อย่างหูหมู
ของแพงได้หมด
เออ
กินของแพงก็หมูอ่ะ
200 กว่าบาท ไปงานมือหนึ่งมาได้ใครจะได้
ว่า
โน่นนี่
ของแพงเนาะ
อิ่มนี้พี่มันดีครับเว้ยมัน เอาเทลงอีก ก่อยผมๆนะ
ผมสายบ่เรื่องพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวผู้สาวก็มีบ่แถวนี้ก็ได้
แล้วแก้วตัว ไม่เอา ไหวขนาดไหนเขากิน
อืม
สาว คือสาวก็คือแพ้วานเราแหละ โอ้ ปีหนึ่งเก้าก็มีนะ
โอ้ สุกแล้วสุกแล้ว
เก้าแสน
แม่งไม้วัน ไม้ โอ้
ผมไม่เอา300,000 300,000
ไม้
350,000มันวางขาย350,000ผมก็เลยเอาตามมา 300,000ตาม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 
เอาก่อนเอาก่อน โอ้ พี่น้อง ดึงเป็นดึงบาน บรรยากาศย่ำคำหิ้มทงหน้า โอ้กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง ให้พี่น้องเพิ่นนั่งคุยกันซะก่อน ครับก็ฝากเบิ่งแง่งฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นหนึ่งกำลังใจให้กับผมในสองทางของเสนาง Channel ครับมื้อนี้ เอาบรรยากาศมา เยี่ยมยามของบ้าน จารดุลย์บางแคเป็นที่กับข้าวกับน้ำสู่กินครับก็เป็นเวลาช่วงสุดท้ายของ คลิปแล้วนะครับ บ่มีหยังก็มื้อนี้มีแต่กินล้วนๆคลิปนี้ครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ